สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันก็เป็นในช่วงบ่ายของมือวันที่สิบเก้าเดือนมิถุนายนนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสก้นมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ร่มโพค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยแนวทางของปู่นะคะอ่าทั้งคำนวณแล้วก็ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะกะรุดไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะห้องก็สิรุดงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่เขางวดที่อ่าออกหกเก้าศูนย์นะคะของผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเล่ากับเขา เล่ากับเขาสามตัวตรงๆนะคะแล้วก็ต่อมานี่ก็สิเป็นสี่สองแล้วก็เขาอีกนะคะห้องก็สิมารุดงวดวันหนึ่งหันที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ค่ะแอดก็ได้ติดตามคือเก่าสำหรับแนวทางของปู่ร่มโพนะคะแล้วก็แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีค่ะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมารับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะปู่ มาติดตาม ตองหัวที่เขาละค่ะปู่มื้อนี้ค่ะ
อ่ากะ ขอโทษที่ก่อนเด้อว่าหันมันบ่เข้าเลข อ่าผู้ใหญ่ก็บ่เข้าเลขพระอาจารย์อ่าหลวงปู่ก็บ่เข้า อืมเดี๋ยวขอขอที่ไว้ก่อน เออมันก็จังว่าเนาะมัน หารถ หาเข้า
แม่นค่ะปู่เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะว่ามันสิมาสิออกตัวใดเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะก็ยังว่าเป็นแนวทางนะคะปู่เนาะ
อืมก็เป็นทางญาติเพิ่นบ่ฮู้ญาติเพิ่นบ่เข้าใจปานใด นะเราคนตั้งใจเอาอย่างเดียวบ่ได้เด้ก็ต้องว่า
<laughs>
มันก็ต้องให้เป็นแนวทางแล้วก่อนเนาะ
ค่ะปู่
ลงทุนก็อย่าลงทุนหลายมัน เพราะว่ามัน มันบ่แน่นอน
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่
ธรรมดา มื้อนี้บ่ให้หลายเด้อ
ค่ะ
เออเลข ผู้เอ่อเลขหลวงปู่ก็ให้สามชุด เอ่อเลขของตัวก็สองชุด
ค่ะ
เอ่อผู้ใหญ่ใจดีก็สองชุด
ค่ะ
สามตัวหางหนึ่งสองตัวหางหนึ่ง
ค่ะ
อ่าเอาผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ค่ะ
สี่ เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดค่ะปู่
อ่าเลขสองตัวหก แปด
หกแปดค่ะ
อ่าอ่ะวงไว้ที่ หกแปดเด้อเลขผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
อ่าเลข ของปู่ก็ วิ่งหก
วิ่งหกค่ะ
จับคู่กะ หกแปด
หกแปดค่ะ
หกเก้า
หกเก้าค่ะ
อ่าหกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
อ่ากันไว้หกหนึ่ง
กันไว้หกหนึ่งค่ะ
อ่าเลขสามตัว ห้า สี่หก
ห้าสี่หกค่ะ
หกสองห้า
หกสองห้าค่ะ
อ่า วงไว้ที่หกสองห้า
ค่ะ
ว่าหลายตัวน้อยเนาะ
ค่ะ
อ่ะว่าอยากให้หลาย เอาชันชัน ถือคือถือ เนาะ
ค่ะ
ก็ให้เป็น แนวทางคือเก่าเด้อเอฟทีเด้อ พิจารณาเบิ่งเอา รับตัวใดสอบตัวใด เอ่อที่ปูลงให้ เอาไปเสี่ยงมันก็ได้
ค่ะ
เออเขียนไปแล้วก็ไปเสี่ยงมันแล้วกันถ้าตัวใดมัน อ่าฝันดีมีโชคมีชัย เออลัทธิของคนแต่ละคนก็บ่คือกัน
ค่ะ
เออบางคนก็อาจจะฝันได้สิ่งได้ของบางคนก็สิฝันว่าได้ เอ่อ ไทยได้ยอง ถือแข้งถือขา เออจังซี่คือมีโชคมีลาภ อืม ลัทธิของแต่ละคนบ่คือกันเอาไปเสี่ยงกัน
ค่ะ
เออความคือความแน่ใจคือความแน่ใจ เออ
ค่ะ
ฝันดีใครเออ มันใครนี่แน่นอน
ค่ะปู่
ในผู้ใหญ่ใจดีก็คงไทยก็ที่มาตัดให้ สองตัวอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลขสามตัว ตัวหนึ่งตัดออกเป็นสองตัว
ค่ะ ค่ะ อันของผู้ใหญ่ใจดีแล้วของก็สิผิดงวดเบิ่งหนึ่งหั้นเด้เนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
เพิ่น เออเพิ่นฝากคำขอโทษอยู่
อืม
เออเด้ออาจารย์ คน เอฟ ทีให้แน่นะโทรมายามเช้า
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเขาแล้วว่ารุดปั๊บตั้งหลังทั้งบนแล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวบ่เป็นหยังหรอกดิบอกที่ให้แต่ดอก
ค่ะ ก็ของก็สิหลุดหว่างหนึ่งหั้นแหล้วเนาะค่ะปู่ของก็สิหลุดงวดหว่างหนึ่งหั้นเนาะค่ะ
เขามาหลายงวดอยู่ แม่น
ค่ะ
นั่นคือทำเอฟทีเนาะยันเบิดเงินหลายนะ
อืม แม่นอยู่ดอกค่ะปู่
ไม่ว่าเรื่องวันนี้หัวหน้า
ค่ะ
มัน อาจจะลงก็ วงคงกุนไทยระวังสิเด้
ค่ะ
คงไทยแล้วโทรมาบอกแบบ สองหางอยู่
ค่ะ
เด็ดตัดเป็นหางเดียวไม่หางนึงตัดหางนึง อืมแปดหางหนึ่งนะอันที่เป็นเลขสองตัวนะก็ติดกันลงแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
อืมเจ้าฝันของท้าฝันดีเองคนนี้
ฝันเข้าท่าแบบใดครับปู่
แต่ว่า มันคำไข่คำข้าวไหม
ฝันจั่งใดคะ
เฮ็ดเลขแล้วมันยังบ่ทันได้อั่นโดดสู่ฟังหรอกมันยังบ่ทันได้แจ้งปานใด
เออ แต่ว่าถือว่าเป็นฝันดีบ่ค่ะปู่
ว่าฝันดี
อืม ค่ะปู่
เลขแล้วอืมแต่ที่ของคุณเจรีให้ที่ของอ่าหลวงปู่
ค่ะ
อืมเรียกว่าเลขมันชนกันอยู่สูงคู่หนึ่งเนาะ
เลขมันส้นกันอยู่คู่หนึ่ง อ่าส้นอยู่ที่หกแปดนะคะปู่
อืม นั่นแหละมันต้นคักต้นแหน่โหต้นบ่กลับต้นเนาะ
อืม แบบมาแบบเดียวกันเลยค่ะปู่
นี่แหละมาไปด้วยกันเลย
ค่ะ
เออคำมันแต่มันเนาะแต่ว่าบัดจับกูมันไปเขียนมาเป็นตัวแล้วออกมาเป็นเอาซ้อนกันต้นเออ
ค่ะ
ซ้อนกันคักอีกแล้วเนาะอันน่ะของเราโทรมาบอกบัดเขียนออกมาเห็นเอานี่มันเป็นกันตัวไหนวะ
ค่ะ
เอาของพระอาจารย์ได้เลยแล้วถ้าได้ของแปดแล้วเอ้านี่มันต้นกันเนาะวะ
อืม
บอกอีกทีนะอาจจะอันนั้นว่านะ
ค่ะ
เลยว่าบางหันมันบ่เข้าได้แล้ววะวันนี้อาจจะเนาะสันนี้อาจจะแม่นหันสันนี้
อืม ค่ะปู่
มันอาจจะเออมันอาจจะถึงช่วงแล้วสันนี้อืม
ค่ะ
ก็เลยว่าก็เดี๋ยวรีบๆเป็นฟังดอกนะ
ค่ะ
โทรมายามเช้าเนาะ
จ้าปู่ เอาก็ให้ไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
ถ้าเทียมันมีโชคนะคะปู่
มันมีจุกมีไต
ค่ะ จ้าปู่ เอาขอบขอบคุณปู่เด้อค่ะปู่เด้อ
จ้า
ค่ะค่ะปู่
เอาได้หลายนาทีบ่ล่ะ
อ่า ได้อยู่ค่ะปู่ เจ็ดแปดนาทีนี่ละค่ะ
เดี๋ยวพอที่นาทีอ๋อ
จ้ะ
เอาให้คนให้ที่เด้อทุกผู้ทุกคนเด้อเออวันนี้ก็ให้มีสุขมีใจนำกันคือเก่าแล้วก็ให้กดไลค์กดติดตามให้ทั้งเอ่อเบิ่งแล้วรวยที่เอากำเน่
ค่ะ
เอ่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นกำลังใจอ่าผู้คนหาเอ่อโชคลาภมาให้ให้ได้เบิ่งให้ได้ชมให้เป็นเอ่อตัวดีตัวดีใช่อ่าก็ขอรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
ค่ะ ปู่ขอบคุณค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ร่มโพค่ะฟังทางนี้เป็นคำนวณนะคะฟังทางนี้เป็นแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีค่ะมื้อนี้เพิ่นแนวทางมาตรงกันอยู่คู่นึงคือตัวเลขหกแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหกแปดนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางของปู่ร่มโพแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องคะนำไปพิจารณาเพื่อหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด้อ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของปู่ร่มโพธิ์ค่ะแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่น้องค่ะถ้ามักจะชอบแนวทางชุดนี้ก็อย่าลืมค่ะพี่น้องนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ผู้ละใบสองใบเพื่อลุ้นโชคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาคลิปนี้ค่ะกสิมีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางตองวดค่ะจากปู่ร่มโพแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีค่ะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ